สวัสดีครับทุกคนนะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับนะฮะวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะฮะยุทธก็อยากมาพูดคุยนะพอดีได้เห็นข่าวนะครับซึ่งมันไม่เว้นแต่ละวันนะครับแล้วก็หนักๆทั้งนั้นเลยนะฮะสำหรับข่าวที่โดนดูดเงินอีกแล้วนะครับนะพวกแก๊งมิจฉาชีพที่ ปลอมนะครับแอบอ้างเป็นกรมสรรพากรนะฮะ ข่าวที่ผมได้ดูวันนี้ก็ รู้สึกว่าจะเป็นแม่บ้านนะครับแม่บ้านที่ขายของนะฮะ โดนดูดเงินไปประมาณ 3-4 บัญชีนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ1,600,000 กว่าบาท นะฮะมันค่อนข้าง มันซ้ำซากอะนะฮะมันซ้ำซากนะครับแล้วเวลาโดนไปเนี่ย นะฮะ ถามว่าการที่แก้ไขกลับมาเนี่ย มันรวดเร็วแค่ไหน หรือว่ามันพึงพอใจกับ คนที่โดนแค่ไหน นะฮะ กับการที่เราใช้บริการนะฮะกับแอปธนาคารหรือธนาคาร อะไร นะครับ แต่ละธนาคารเนี่ย มีส่วนช่วยเหลือเขายังไงบ้าง มีการป้องกันที่รัดกุมอย่างไรบ้าง นะฮะ ให้ประชาชนหรือลูกค้า นะครับได้มั่นใจได้เชื่อใจพอโดนเข้าไปแล้วเนี่ย นะครับ นะอย่างแม่บ้านคนนี้ที่โดนไป1.6 ล้านนะ รีบติดต่อธนาคารธนาคารบอกแค่ปิดบัญชี แล้วก็ไม่มีการติดต่ออะไรมาอีกเลย แล้วยังไงอ่ะ แล้วถ้าผมเป็นเจ้าทุกข์นี่ผมต้องยังไงอ่ะยังไงต่อ นะฮะเศร้าซึมเสียใจอยู่อย่างนั้นโดยที่ไม่มีอะไรดำเนินการให้ หรือบรรเทาทุกข์ให้ เราไม่รู้ว่าเรา จะพึ่งอะไรดี นะฮะ ทั้งการป้องกันในระบบออนไลน์ในแอปโทรศัพท์ต่างๆก็แย่นะครับแต่พอโดนเข้ามาแล้วเนี่ยแล้วทางธนาคารช่วยอะไรได้ก็ช่วยไม่ได้เหมือนกัน นะครับจริงๆอ่ะ เสียงของผมเนี่ยอยากให้ดังไปถึงตรงนู้นหน่อยนะครับ เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่รับผิดชอบที่ดูแลตรงนี้อยู่นะครับผมอยากให้ดีกว่านี้นะครับ แล้วก็มีข่าวว่า แอปนะครับ ทั้งหมด203แอปเนี่ยนะฮะทางเจ้าหน้าที่ทางรัฐหรือเอกชนที่เขาเกี่ยวข้องเนี่ยเขาบอกว่าจะไม่เอาขึ้น Play Store ไม่เอาขึ้นเลยนะจะไม่เห็นเลยนะเพราะว่ากันประชาชนเนี่ยจะไปโหลดมาอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะเอามาใช้ในโทรศัพท์แล้วโดนดูดเงินในบัญชีเราไปหมด ผมถามว่า ไปลบแอปสินเชื่อจีนน่ะ ออกก่อนได้ไหมในเพลสโตร์แล้วเนี่ย ไปเอาไอ้พวกนั้นมันออกก่อน นะ ได้ยินนะครับ บานตะไทยไม่หมดเลยฉับวงฉับไวมงคลกู้ให้รวดเร็วเงินกู้ด่วนฟ้าผ่าโลตัสแคท ยังบานตะไทยไม่หมดเนี่ยเต็มไปหมดเลยเต็มเพลสโตร์ไปหมดไปเอาไอ้พวกนี้ออกก่อน มันยังโฆษณาได้หมดเนี่ยทุกๆวันเนี่ยที่เราโดนกันอยู่เนี่ย นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ ถ้าอยากทำงานกันเต็มที่ก็ฝากไอ้ตรงนี้ด้วย อย่าพึ่งเลยไอ้203แอปไม่ให้โผล่เพลสโตร์อ่ะ ไอ้ที่มีอยู่ในเพลสโตร์อ่ะไปเอาพวกมันออกก่อน ไม่งั้นประชาชนเนี่ยก็หลงกู้ไปอยู่อย่างเงี้ยทุกวี่ทุกวันโฆษณาแม่งทุกวัน ฝากไว้ให้คิดนะครับ เอาไอ้พวกนี้ออกก่อนแม่งโดนได้ทุกวันนะครับ นะฮะแล้วก็ฝากเตือนใครหลายๆคนด้วยนะครับพวกลิงก์พวกแอปพวกอะไรพวกเนี้ย นิ่งเลยนะฮะอย่ายุ่งนะครับ เนี่ยหลอนไปหมดแล้วเนี่ยมีเงินในแอปนี่ก็หลอนไปหมดแล้วเนี่ย นะฮะแทบจะเบิกเงินสดออกมาเก็บไว้แล้วอ่ะทุกวันนี้ อันตรายไปหมด นะฮะยังไงก็ฝากเตือนทุกคนด้วยนะครับนะมันเสียดายเงินแล้วก็มันไม่มีหน่วยงานไหนมาช่วยคุณได้หรอกคุณต้องช่วยตัวเองขนาดนี้โดนไป1.6 ล้านอ่ะ ยังตามไม่ได้เลยยังช่วยเหลือกันไม่ได้เลยยังบรรเทาทุกข์ให้เขาไม่ได้เลย มีเงินในธนาคารน่ะยังไม่รอด นะฮะ ฝากด้วยครับผม